สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ในตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า ชื่อตอนว่าเหตุผลที่เกิดมาเนื้อหาในตอนนี้ก็ยังคงสนุกดูเดือดอยู่เช่นเคยครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้หรือท่านไหนไม่สะดวกก็กดระบบ Super Thanks เข้ามาได้ครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ณ ตอนนี้ก็ออกมา ยี่สิบสอง เล่มแล้วลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ไปหาซื้อกันมาอ่านได้มีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนแล้วก็อีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าความเดิมในตอนที่แล้วฮิโอริกับอิซางิประสานงานกันจนไปถึงหน้าประตูของอูเบอร์ลูกส่งที่เชื่อมต่อภาพแห่งชัยชนะของทั้งสองคนถูกส่งออกไปจากเท้าของฮิโอริและก็เป็นไกเซอร์ที่อ่านออกเข้ามาร่วมวงแย่งยิงประตูของอิซางิยิงประสานงานกับลูกยิงของอิซางิไปแต่ลูกยิงก็ถูกป้องกันไว้ได้โดยบะโลและเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า ก็เปิดฉากขึ้นลูกบอลกำลังค่อยๆลอยตกลงมาผู้เล่นทั้งหมดต่างเข้าประจำที่สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังจุดจุดเดียวอิซางิยืนอยู่กับไกเซอร์อาริวยืนอยู่กับบาโลห่างออกไปนิดนึงมีไอคุกำลังวิ่งตีคู่เข้ามากับคุนิงามิฮิโอริก็จ้องมองลุ้นดูอย่างใจจดใจจ่อมองไม่ออกเลยว่าใครจะแย่งบอลได้ฟุคาคุประตูของทีมอูเบอร์มองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดแต่จากตำแหน่งที่เขายืนอยู่ก็ไกลเกินไปเกินกว่าที่จะออกมาเคลียร์บอลได้ทันรีบจัดการเร็วพวกเราเก็บบอลลูกนี้ให้ได้ก่อนที่พวกนั้นจะได้ไปฟุคาคุตะโกนเตือนสติบอกเพื่อนๆให้อย่าเพิ่งวางใจหลังจากที่ป้องกันลูกยิงสุดอันตรายไว้ได้ทางด้านคุนิงามิที่อ่านจุดตกของบอลได้ก็วิ่งตรงเข้ามาไม่ชะลอความเร็วเลยแม้แต่น้อยคุนิงามิตั้งใจที่จะใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายที่มีกระโดดโหม่งบอลที่ลอยอยู่ให้เข้าประตูไปเลยจากระยะไกลและคนที่รับหน้าที่จัดการบอลลูกนี้ของอูเบอร์ก็คืออาริวที่ยืนอยู่ใกล้จุดตกของบอลมากที่สุดอาริวและคุนิงามิ take ตัวกระโดดขึ้นพร้อมๆกันแต่นี่ไม่ใช่การกระโดดขึ้นแย่งกันโหม่งตรงๆแบบทั่วๆไปแต่เป็นการต่างคนต่างกระโดดจากจุดที่ตัวเองยืนพุ่งเข้าใส่ลูกบอลที่อยู่ตรงกลางอาริวที่ชิงจังหวะกระโดดได้ก่อนด้วยร่างกายที่สูงใหญ่เป็นทุนเดิมรวมกับแรงกระโดดที่มีมากอยู่แล้วทำให้อาริวเข้าถึงบอลได้ก่อนส่วนคุนิงามิที่กระโดดช้ากว่าแค่ชั่วเสี้ยววินาทีก็ถูกอาริวที่ลอยตัวอยู่กดไว้จนเข้าไม่ถึงบอลเพลย์การเล่นนี้แสดงให้เห็นเลยว่าถึงแม้ว่าคุนิงามิจะฝึกฝนร่างกายมาอย่างหนักแต่ศึกกลางอากาศไม่ใช่มีเพียงแค่ความแข็งแกร่งก็จะชนะได้แต่เป็นเรื่องของจังหวะที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคุนิงามิที่ถูกอาริวขัดขวางไว้ได้ก็กัดฟันเจ็บใจบ่นออกมา ชิไอโยงนี่กระโดดสูงชะมัดบอลที่ถูกสกัดไว้ได้ลอยตกลงพื้นและคนที่รอจังหวะอยู่ก็คือไอคูและไกเซอร์ยังไม่จบบอลยังเป็นของเราไอคูพูดขึ้นมาไกเซอร์ก็ตอบกลับหลีกไปซะไอตัวเกะกะแล้วทั้งสองก็พุ่งเข้าปะทะเพื่อที่จะแย่งบอลกันต่างคนต่างก็ใช้ร่างกายเข้าเบียดบังกระแทกอีกฝ่ายไว้และคนที่ได้เปรียบในการเข้าปะทะครั้งนี้ก็คือไกเซอร์ที่ใช้มุมขาของตนเองกันขาของไอคูไว้ได้ก่อนความแข็งแกร่งและชั้นเชิงของไกเซอร์ทำให้ไอคูถึงกับเหงื่อแตกออกมาเต็มหน้าหน้าตาของไกเซอร์ยังคงสงบนิ่งไม่ได้ลำบากอะไรมากมายกับการเข้าปะทะในครั้งนี้ ในจังหวะที่ไอคูกำลังจะเสียท่าให้กับไกเซอร์อย่างสมบูรณ์อิซางิก็รอจังหวะอยู่เช่นกันอิซางิวิ่งพุ่งตรงเข้าหาลูกบอลที่อยู่ตรงหน้าของไอคูและไกเซอร์โดยมีบาโลวิ่งเบียดตามมาติดๆแต่ด้วยปฏิกิริยาที่รวดเร็วของอิซางิที่กำลังใช้ meta vision อ่านเกมอยู่ทำให้อิซางิเข้าถึงบอลได้ก่อนใครบอลถูกเตะออกมาแต่นี่ไม่ใช่การเตะออกมามั่วๆของอิซางิเป็นการตั้งใจส่งบอลกลับหลังให้กับฮิโอริที่วิ่งเติมเกมขึ้นมาฮิโอริรีบจับบอลไว้เงยหน้าขึ้นมองก็พบว่าอิซางิกำลังตะโกนให้สัญญาณบางอย่างอยู่ส่งบอลมาอีกครั้งหนึ่งเร็วเข้าฮิโอริครั้งนี้พวกเราต้องทำได้อิซางิตะโกนบอกพร้อมกับชูนิ้วขึ้นมาเพื่อเป็นการขอบอลฮิโอริที่เห็นก็เข้าใจสถานการณ์ในทันทีรีบตั้งสมาธิเปิดโหมด meta vision วิเคราะห์สถานการณ์รอบๆอย่างรวดเร็วภาพที่เห็นนิโกะกำลังวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะป้องกันเนทก็วิ่งเติมมาจากทางด้านหลังส่วนอิซางิก็กำลังออกวิ่งอยู่อิซางิคุงกำลังขอบอลเขายังคงเชื่อมั่นในตัวผมอยู่พวกเราทั้งสองจะทำการโจมตีใหม่อีกครั้งในสถานการณ์ต่อจากนี้ครั้งนี้ภาพแห่งชัยชนะของเราจะต้องเหนือกว่าภาพแห่งชัยชนะของการโจมตีครั้งที่แล้วให้ได้รูปแบบการโจมตีใหม่ๆที่เหนือไปกว่าความคาดหวังที่อิซางิคุงมีต่อตัวผมผมจะต้องทำให้ได้ไม่ต้องไปสนแล้วว่าจิ๊กซอว์ที่พวกเราขาดคืออะไรเพราะทางเลือกที่เหลือของพวกเรามีทางเดียวนั่นก็คือผมต้องส่งลูกส่งที่ดีกว่าลูกที่แล้วให้ได้ฮิโอริตัดสินใจแน่วแน่ที่จะค้นหาเส้นทางในการส่งบอลใหม่ที่ดีกว่าเส้นทางเดิมแต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นอยู่ๆภาพอดีตของพ่อแม่ของฮิโอริก็แวบขึ้นมาภายในจิตใจนั่นแหละลูกยิงเลยสิโยพวกเราคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดจากลูกอยู่นะลูกทำได้ได้ยินไหมลูกจะต้องเป็นที่หนึ่งของโลกพวกเราเชื่อมั่นในตัวลูกมากนะยิงไปเลยสิเสียงของทั้งสองคนเริ่มดังก้องในหัวของฮิโอริไม่หยุดช่วงวินาทีที่สับสนก็ทำให้การเล่นในสนามของฮิโอริช้าลงไปเขายังคงครอบครองบอลไปมาไม่ยอมส่งจนอิซางิสังเกตได้ตะโกนบอกออกมาด้วยความหงุดหงิดรีบส่งสิฮิโอริทำอะไรอยู่นะช้าเกินไปแล้วนะตอนนี้ภายในจิตใจของฮิโอริเกิดความสับสนขึ้นเป็นอย่างมากความมั่นใจที่มีเมื่อสักครู่หายไปจนหมดนี่ผมจะทำอย่างไรดีนะตั้งแต่ที่ผมเกิดมาพ่อแม่ก็คาดหวังในตัวผมมาตั้งแต่ต้นแล้วที่ผมได้มาเล่นฟุตบอลก็เพราะว่าพวกเขาคาดหวังผลลัพธ์บางสิ่งบางอย่างจากการเล่นฟุตบอลของผม ผมเกลียดความรู้สึกที่ถูกคาดหวังแบบนั้นที่สุด สาเหตุที่ผมมาที่บลูล็อคแห่งนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าผมต้องการหนีจากความคาดหวังบ้าๆบอๆที่ผู้คนมีต่อตัวผมไม่ใช่เหรอ แต่ตอนนี้ผมก็ยังทำสิ่งเดิมอยู่นี่นา ยังคงทำตามความคาดหวังของคนอื่นอยู่ เพียงแค่เปลี่ยนจากความคาดหวังของพ่อแม่ เป็นความคาดหวังของอิซางิคุงแทน สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ ผมแค่ไม่ได้เกลียดอิซางิคุงแบบพ่อและแม่ที่เห็นแก่ตัวก็เท่านั้น ผมก็เลยเต็มใจทำตามความคาดหวังนั้นอย่างเต็มที่ ทำไมต้องมาคิดเรื่องแบบนี้ในตอนนี้ด้วยเนี่ย สรุปแล้วคำตอบที่ถูกต้องมันคืออะไรกันนะ ผมควรทำอย่างไรดี ถ้าไม่ทำตามความคาดหวังของคนอื่น แล้วผมจะต้องทำอะไรดีล่ะ สิ่งที่ผมต้องการมันคืออะไร ยิ่งฮิโอริคิดก็ยิ่งสับสนในตัวเอง ระหว่างที่กำลังสับสนในคำตอบ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เสียงของคนคนหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมา นายจะคิดอะไรมากมาย ก็ยิงไปเลยสิ หน้าที่ของกองหน้าก็คือการยิงประตูไม่ใช่เหรอไง เจ้าของเสียงก็คือเอโกะ คำพูดของเอโกะทำให้ฮิโอริเริ่มคิดอะไรบางอย่างได้ เอ๊ะ จริงสิ ที่นี่มันคือบลูล็อคนี่นา โปรเจกต์ที่ต้องการจะสร้างกองหน้าอันดับหนึ่งของโลก หรือว่าจิ๊กซอว์ที่พวกเราขาดไป มันคือการยิงของผมกันนะ แต่ว่าถ้าหากผมยิงลูกนี้ออกไปแล้วล่ะก็ แล้วอิซางิคุงล่ะ ตอนนี้อิซางิคุงกำลังต้องการบอลจากผมอยู่นะ ผมจะทรยศจากความคาดหวังของอิซางิคุงได้อย่างไรกัน เพราะการที่ผมมาถึงจุดนี้ได้ ก็เพราะมีอิซางิคุงเป็นคนนำมาไม่ใช่เหรอ คำตอบที่ถูกต้องสำหรับผมมันคืออะไรกันนะ ผมควรยิงหรือควรจะส่งบอลดี ภาพของอิซางิที่กำลังตะโกนขอบอล และคำพูดของเอโกะที่ดังก้องในหัวว่าให้ยิงบอลออกไปเลย เพราะว่าที่นี่คือบลูล็อคทำให้ฮิโอริสับสนยิ่งกว่าเดิม และทันใดนั้นเสียงของคนคุ้นเคยอีกคนหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวอีกครั้ง จงเชื่อมั่นในตัวเอง เรื่องที่นายต้องทำก็คือหาสิ่งที่ทำให้หัวใจของนาย รู้สึกเต้นละรัว ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่คิดถึงมัน ถ้านายไม่เริ่มต้นจากตรงจุดนั้นแล้วก็ ชีวิตของนายมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ไม่จบสิ้น เข้าใจไหมล่ะไอ้งั่ง ภาพของคาราสุปรากฏขึ้น ความรู้สึกและบรรยากาศที่คุยกันสบายๆในเย็นวันนั้นทำให้จิตใจของฮิโอริสงบลงอย่างน่าประหลาด พอจิตใจสงบคำตอบที่ตามหาก็เริ่มปรากฏ เอ๊ะ ผมเข้าใจแล้วคำพูดของคาราสุคุงในวันนั้น จนกระทั่งถึงตอนนี้ ผมไม่เคยเลยนี่นาที่จะกำอนาคตทั้งหมดไว้ด้วยมือของตัวเอง ผมปล่อยให้พ่อแม่ตัดสินใจอนาคตของผมมาโดยตลอด แล้วผมก็โทษพวกเขาว่าเป็นตัวการ สิ่งที่ผมทำก็คือการหนีออกมาจากสถานการณ์นั้น เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นไปตามที่ผมต้องการ ผมคิดว่านั่นคือหนทางที่ทำให้ผมไม่ต้องเจ็บปวด จิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปที่ตัวผมไม่เข้าใจมาโดยตลอด มันไม่ใช่อะไรเลย มันก็คือการที่ผมกลัวที่จะไม่มีใครรัก และกลัวที่จะไม่มีใครมากล่าวชื่นชม ที่จริงแล้วผมต่างหากที่อ่อนแอน่าสมเพชกว่าใครๆ เพราะผมเองกลัวที่จะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ผมก็เลยแกล้งทำตัวเป็นคนทำตัวเฉยๆ ไร้อารมณ์ปลงตกกับชีวิต ผมมันโคตรขี้ขลาดเลยนี่นาที่เอาแต่หนีมาตลอดชีวิต จากนี้ต่อไปผมจะไม่หนีอีกแล้ว ผมจะไม่หนีด้วยการหลบอยู่ข้างหลังความคาดหวังของใครอีกต่อไปแล้ว ครั้งนี้ผมจะขอลองเชื่อในตัวเองสักครั้ง ทำตามสิ่งที่ผมต้องการ หากว่าสุดท้ายแล้วผมจะต้องถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไร มันเหมาะสมแล้วกับสิ่งที่ผมเป็น โชคชะตามันกำหนดมาแล้ว ให้ผมต้องเกิดมาเพื่อเล่นฟุตบอลอย่างโดดเดี่ยว อยู่คนเดียวตลอดไป ลูกยิงนี้แหละคือคำตอบของผม เมื่อตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดฮิโอริก็เปลี่ยนจังหวะยกบอลหลบนิโกะออกทางด้านซ้ายทันที เพื่อให้เข้ามุมเท้าถนัด เท้าซ้ายถูกง้างออกเต็มที่ เล็งยิงบอลพริบตาที่จะยิงฮิโอริเข้าสู่สภาวะ flow หน้าของอิซางิลอยเข้ามาในหัว เพราะว่าฮิโอริรู้ดีว่าเมื่อยิงออกไปแล้ว ความสัมพันธ์ของทั้งสองอาจจะต้องจบลง บอลถูกยิงออกไปเต็มแรง ลูกพุ่งฝ่าอากาศอย่างรวดเร็ว การตัดสินใจยิงของฮิโอริสร้างความประหลาดใจให้กับผู้เล่นที่อยู่ในบริเวณนั้นเป็นอย่างมาก บอลพุ่งผ่านไอคูที่ตามประกบอิซางิอยู่ ไอคูตกใจจนตาโต เจ้าบ้านั่นยิงอย่างนั้นน่ะเหรอ บ้าน่ะ วิถีของบอลพุ่งตรงฝ่ากลางช่องว่างระหว่างไกเซอร์และลอเรนโซที่วิ่งเบียดกันอยู่ด้านหน้า ทั้งสองคนต่างก็ตกใจพร้อมๆกัน ที่อยู่ๆบอลก็ถูกยิงออกมาแล้วพุ่งผ่านหน้าทั้งสองคนไป ลอเรนโซถึงกับบ่นออกมาด้วยความตกใจ ไม่นะ ลูกยิงนี้คาดไม่ถึงมาก่อนเลยแย่แล้ว ไกเซอร์ก็ตกใจจนสบถออกมา ชิ ให้ตายสิวะ ฟุคาคุผู้รักษาประตูของทีมอูเบอร์ กระโดดพุ่งอย่างสุดตัวหวังที่จะป้องกันบอลให้ได้ แต่ไม่เพียงแค่นั้นยังมีผู้เล่นของอูเบอร์อีกคนเข้ามาช่วยด้วย เซนโดที่ตอนนี้วิ่งลงมาอยู่แนวหลังกระโดดเต็มแรงเข้าขวางทิศทางของบอลไว้ เซนโดพยายามยืดเท้าออกไปจนสุด และก็ได้ผลบอลที่น่าจะพุ่งเข้าประตูไปสะกิดโดนเท้าของเซนโด จนเปลี่ยนทิศทาง บอลชนคานด้านล่างกระเด้งลงพื้นลอยขึ้นไปด้านบนอย่างรุนแรง อิงาราชิที่เชียร์อยู่ข้างสนามตะโกนออกมาด้วยความเสียดาย ว้าว อีกนิดเดียวเอง ไอคุก็ตะโกนกล่าวชื่นชมเซนโดออกไปทำได้ดีมากป้องกันได้สวยไปเลย ส่วนฮิโอริที่เห็นว่าลูกยิงของตนเองถูกป้องกันไว้ได้ หน้าถึงกับถอดสี แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เพราะผลลัพธ์ของคำตอบกลับแย่กว่าที่คิด อ่า นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมคำตอบที่ผมได้มาถึงได้โหดร้ายขนาดนี้นะ ตอนนี้ผมรู้แล้วล่ะ ว่าแม้แต่กีฬาฟุตบอล ผมก็ไม่เหมาะที่จะเล่นมันเลยแม้แต่สักนิดเดียว ผมมันคือคนที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นฟุตบอลเลย แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้น อิซางิกลับไม่ได้คิดแบบนั้น ลูกบอลที่กระเด้งลอยขึ้นไปกลางอากาศ ดวงตาของอิซางิจับจ้องบอลไว้อย่างไม่วางตา ในเวลานี้อิซางิเข้าสู่สภาวะ flow อีกครั้งหนึ่ง ความคิดบางอย่างแล่นเข้ามาในหัว ทำได้ดีมากฮิโอริ ลูกยิงของนายทำให้ฉันค้นพบแล้ว สุดยอดสมการแห่งชัยชนะใหม่ของฉัน อิซางิคิดขอบคุณ และเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เนื้อหาในตอนนี้ก็สนุกแล้วก็เข้มข้นสุดๆไปเลยนะครับ ผมรู้สึกชอบมากๆเลยที่อาจารย์ผู้เขียนเขียนสื่อฉากแอคชั่นออกมาได้เท่มากๆ อย่างเช่นฉากการปะทะกันระหว่างอาริวและคุนิงามิ ผมคิดว่านี่คือการสื่อว่าอาริวนี่แหละคือตัวละครที่เป็นเจ้าเวหาในเรื่อง เพราะถึงขนาดเอาชนะคุนิงามิที่อัปเกรดแล้วในการดวลกันกลางอากาศได้ ศึกการดวลกันระหว่างไอคูและไกเซอร์ก็ด้วยนะครับ ที่ดูเผินๆแล้วเหมือนจะสูสีทันกัน แต่ที่จริงแล้วไอคุเสียเหลี่ยมให้กับไกเซอร์อย่างจังเลย แล้วคนที่สุดยอดที่สุดในเพลงการเล่นนี้ก็คืออิซางิที่มาหยิบชิ้นปลามันของทุกคนไป ส่งบอลต่อให้กับฮิโอริซะอย่างนั้น และไฮไลท์ของตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นการตัดสินใจยิงบอลของฮิโอริที่จริงแล้วนะครับหลายๆคนก็คงแอบคิดกันอยู่แล้วล่ะว่าบทปูมาขนาดนี้สักระยะแล้วว่าฮิโอริเป็นนักบอลที่เก่งกาจแต่ขาดจิตวิญญาณในการยิงบอลแบบกองหน้าส่วนสาเหตุที่ฮิโอริตัดสินใจไม่ส่งเลือกที่จะยิงเองผมคิดว่าฮิโอริไม่ได้มีความคิดที่อยากจะเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกแบบของอิซางิแล้วก็บาโลหรอกนะครับแต่ผมคิดว่านี่มันคือความรู้สึกอัดอั้นตันใจที่ตลอดชีวิตของฮิโอริต้องทำตามความคาดหวังของคนอื่นตลอดเวลาไม่กล้าที่จะปฏิเสธเพราะว่าฮิโอริกลัวว่าถ้าตนเองปฏิเสธไปจะทำให้คนคนนั้นเกลียดก็เลยยอมทำตามมาโดยตลอดปมในใจของฮิโอริมีสองปมปมแรกก็คือจะเล่นฟุตบอลไปทำไมซึ่งพอเคลียร์ปมแรกได้ว่าจะเล่นฟุตบอลเพื่ออิซางิก็ดันไปขัดใจปมในใจอีกอันก็คือไม่ชอบทำตามความคาดหวังของใครผลสรุปก็เลยมาเป็นเหตุการณ์ในตอนนี้ซึ่งจากตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าอีโก้ความต้องการที่ฮิโอริต้องการมากที่สุดคือการลองเลือกไม่ทำตามความคาดหวังของคนอื่นแล้วยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นจากการเลือกนั้นๆต่อให้ไม่มีเพื่อนไม่มีคนรักก็ช่างมันก็เรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับคนที่ต้องใช้ชีวิตตามใจคนอื่นมาตลอดแบบฮิโอริเพราะว่า safe zone สำหรับคนแบบนี้ก็คือการที่มีคนยอมรับอารมณ์ของฮิโอริก็แบบเด็กคนหนึ่งที่อยากลองขัดใจความต้องการของพ่อแม่ดูสักครั้งแต่ก็ไม่กล้าสักทีเพราะว่ากลัวพ่อแม่ไม่รักหลายคนก็คงมองว่าเรื่องแค่นี้เองฮิโอริไม่เห็นต้องคิดมากเลยเพราะว่าคนแบบอิซางิเป็นคนประเภทจริงจังในการเล่นบอลแต่ก็ไม่ใช่พวกที่โกรธคนเพราะเรื่องแค่นี้อยู่แล้วขนาดตอนทะเลาะกับยูกิมิยะรุนแรงกว่านี้ก็ยังไม่ได้โกรธเกลียดกันเลยแต่ก็อย่างว่าล่ะครับปัญหาของใครก็ใหญ่สำหรับคนคนนั้นเสมอเรื่องนี้ถ้าเราไม่เป็นฮิโอริเองก็คงไม่เข้าใจเอาเป็นว่าผมเข้าใจฮิโอริแหละก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครเคยมีความรู้สึกแบบฮิโอริบ้างไหม ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมเซนโดถึงเป็นคนเดียวที่วิ่งเข้ามากันลูกยิงไว้ได้ผมคิดว่าเซนโดอาจจะเข้าใจอารมณ์ของคนที่เป็นรองว่ามีความรู้สึกอย่างไรก็เป็นได้และสิ่งที่พีคอีกอันหนึ่งก็คือในที่สุดอิซางิก็เหมือนกับว่าค้นพบอะไรบางอย่างสุดยอดสมการแห่งชัยชนะพวกเราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ามันจะคืออะไรแล้วก็มาติดตามเฝ้ารอให้กำลังใจพวกเขากันในตอนต่อๆไป บลูล็อคเป็นการ์ตูนอะไรกันเนี่ยทำไมถึงได้สนุกขนาดนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบสวัสดีครับ